เมเฟื่องอารมณ์ออกมาชี้แจงเรียบร้อยแล้ว หลังมีชาวเน็ตแห่สงสัยมีน้องคนที่สองหรือเปล่า หลังมีภาพเจ้าตัวท้องโตว่อนโซเชียล เรียกได้ว่าคนบันเทิงและแฟนคลับต่างร่วมยินดีอย่างคับคั่ง เมื่อนักแสดงสาวเมพิชชนาธ ได้จับมือหวานใจไฮโซบิ๊กอัครวัฒน์เข้าประตูวิวาห์ไปแล้วเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม ซึ่งถือเป็นฤกษ์งามยามดีสุดสุด โดยช่วงเช้าจะเป็นพิธีงานมั่นแบบของไทย จากนั้นช่วงสายจะเป็นพิธีแต่งงานแบบจีน ท่ามกลางบรรดาเพื่อนๆคนสนิทในวงการ ที่ร่วมเดินทางมาเป็นสักขีพยานรัก รวมไปถึงพี่เอสุภชัยนักปั้นมือทองและเป็นผู้จัดการส่วนตัวของ อ้ำพัชราภา แห่สงสัยเมเฟื่องอารมณ์ มีน้อง ซึ่งทางด้านพี่เอสุภชัยก็ได้โพสต์วิดีโอคู่กับเมเฟื่องอารมณ์หรือเมปธิดากำเนิดพลอย ภรรยาคนสวยของหนุ่มกรรชัยคลิปนี้ทำเอาคนว้าวุ่นกันทั้งโซเชียล เมื่อพี่เอได้ทำการบีบเอวให้เล็กสวยเป๊ะ ตามฉบับแอปพลิเคชันเหมยตูแต่งานนี้กลับทำให้เม ท้องป่องคราวนี้เมื่อชาวเน็ตเห็นคลิปดังกล่าวต่างก็เริ่มสงสัยว่าเมเฟื่องอารมณ์ นั้นกำลังจะมีน้องคนที่สองหรือเปล่า เมเฟื่องอารมณ์ชี้แจงมีน้องจริงไหม ล่าสุดทางด้านเมเฟื่องอารมณ์ก็ได้ออกมาชี้แจงในอินสตาแกรมส่วนตัวแล้วว่าไม่ได้ตั้งครรภ์แต่อย่างใด โดยมีข้อความว่าคนทักกันมาเยอะว่าท้องไหม บอกเลยนะคะว่าเมย์ไม่ได้ท้อง เห็นคลิปนี้ที่พี่เอสุภชัยลงโซเชียลก็ตกใจเช่นกันค่ะว่าใช้เทคนิคอะไรเสกเด็กเข้าท้องเม ได้ขนาดนี้ อีพี่เอ งานนี้แฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิพี่เอแอบบีบหุ่นตังเองแรงไปนิดไหมคะ หนูหายสงสัยแล้วพอพี่เมย์ลงบอก พี่เอก็นะ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า พี่เมย์ถึงกับว้าวุ่นเลยทีเดียว จุลภาค พี่บีบวิดีโอจนท้องป่องไปเลย เห็นตอนดูคลิปเหมือนกันคะ จนต้องเปิดข่าวดูว่าเราตกข่าวอะไรไปคะ เอ็นดูววววแม่เมห้าล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าโอ้ยแม่มาเฉลยแล้วดูคลิปหลายริบเหมือนกันแต่ไปไล่ดูรูปอื่นๆก็ปกติ เป็นแต่ในคลิปพี่เอ น่ารักมากค่ะ พี่เมย์เห็นคนถกกันสนั่นเนตเลยค่ะ เรื่องนี้ต้องถึงโหนกระแส ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า พี่เอแกงหม้อใหญ่